สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราจะมานับว่าต้นแตงโมของเรา สิบห้า ขวด ตอนนี้เหลือทั้งหมดกี่ต้นนะคะ ที่ Sayrung ใส่เข้าไปเนี่ยก็คือ สิบห้า ขวด ขวดละสี่ต้น วันนี้เราเมื่อสักครู่ Sayrung รดน้ำเสร็จแล้วเห็นไหมคะ คือ Sayrung รดน้ำเยอะเลย เพราะว่า Sayrung จะไม่อยู่บ้านเสาร์อาทิตย์วันที่ อ่า สิบเก้า ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ เนี่ยค่ะ เสาร์อาทิตย์สองวันนี้ Sayrung จะไม่อยู่ Sayrung จะไปปากน้ำนะคะ Sayrung ก็เลยให้น้ำเขาไว้เยอะเลย เพื่อให้ขุยมะพร้าวเนี่ยมันมีความชุ่มชื้นนะคะ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่า แต่ตอนนี้คือ Sayrung รดน้ำแล้ว Sayrung ก็ไล่เคลียร์ต้นที่เขาตายเหี่ยวออก ตอนนี้เราจะมาสำรวจกันว่า สิบห้า ขวดเนี่ย ทั้งหมด หกสิบ ต้น ตอนนี้เหลือกี่ต้นนะคะ อ่ะ มาดูกัน ตอนนี้เราเหลือสามต้นสำหรับขวดนี้ อันนี้ตายค่ะ อันนี้อีกสามเป็นหกนะคะ อันนี้อีกสองเป็นแปด อันนี้อีกหนึ่งเป็นเก้า อันนี้อีกสามเป็นสิบสอง อันนี้อีกสองเป็นสิบสี่ อันนี้อีกสามเป็นสิบเจ็ดนะคะ อันนี้อีกสองก็เป็นสิบเก้า อันนี้ตายหมดแล้ว นี่ตายหมดแล้วนะคะ ส่วนอันนี้อีกสามก็เป็นยี่สิบเอ็ด อันนั้นสองเป็นยี่สิบสี่ อันนั้นหนึ่ง หนึ่งก็เป็นยี่สิบห้า ยี่สิบหก ตอนนี้ Sayrung จากหกสิบต้นนะคะ ต้นแตงโมนะคะ ต้นอ่อนแตงโมจากหกสิบต้น ตอนนี้เหลืออยู่ยี่สิบหกต้นค่ะ ตอนนี้ต้นอ่อนแตงโมของ Sayrung เรามาดูกัน <laughs> หลงเหลงจนมองไม่เห็นเลยค่ะ ดูดิ ตอนแรกแบบเขียวพรึบเลยนะ ตอนนี้หลงเหลงจนแทบมองไม่เห็นเลยค่ะ ต้นแตงโมของ Sayrung จากทั้งหมดหกสิบต้นนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่ที่ ยี่สิบนะคะ ยี่สิบ ตอนนี้เหลือยี่สิบ โอ้โห เหลือยี่สิบหกค่ะ เหลือยี่สิบหก แล้ววันพรุ่งนี้ Sayrung จะไปแล้วด้วย Sayrung จะไม่อยู่เสาร์อาทิตย์สองวันกลับมาอีกทีวันอาทิตย์เย็นๆน่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าวันอาทิตย์ที่ยี่สิบมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ Sayrung กลับมาตอนเย็นนะคะ เขาจะยังอยู่ให้ Sayrung ได้รดน้ำต่อไหม โอเคปะ เดี๋ยวเรากลับมาลุ้นกันกลับมาติดตามว่าเจ้าต้นแตงโมน้อยของ Sayrung ในสภาพที่อยู่ในพื้นที่อบนะคะ อากาศไม่ถ่ายเท เพราะว่าเราไม่มีพื้นที่ให้เขาอยู่เนี่ย ดูซิว่าเขาจะรอดไหมนะคะ ถ้าสมมุติว่าเขาไม่รอด ก็เดี๋ยวเราจะมาทำงานวิจัยกันครั้งใหม่ประมาณช่วงประมาณต้นเดือนกรกฎาคมที่ Sayrung ไปสวนแล้ว Sayrung จะซื้อแตงโมมากิน โอเคไหม เพราะว่าตอนนี้คือ Sayrung สอบ สอบตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผนกับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒไม่ประสบความสำเร็จค่ะ Sayrung สอบผ่านข้อเขียนแต่ Sayrung ไม่ผ่านสัมภาษณ์ ก็คือพอพอเราสอบสัมภาษณ์รวมคะแนนแล้วเนี่ยไม่ไม่เป็นที่หนึ่งอะนึกออกปะเออคือเราอาจจะมีคะแนนเปอร์เซ็นต์ข้อเขียนมาแต่ว่าพอสัมภาษณ์เนี่ยเราก็ไปแพ้คะแนนเพื่อนๆที่สอบติดมาด้วยกันทั้งหมดสิบแปดคนอะ เออแล้วเขาเอาคนเดียวจากสิบแปดคนอะนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ Sayrung ยังหาวิธีที่จะไปอยู่ที่สวนมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญปลอดสารเคมียังไม่ได้แล้วก็ตอนนี้การรดน้ำของ Sayrung ก็ทำให้บ้านเปื้อนเห็นปะ เนี่ยบ้านเปื้อนเป็นคราบเหลืองเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นดินกับขุยมะพร้าวที่ออกมาจากที่ Sayrung รดน้ำไงโอเคปะงั้นเดี๋ยวเราก็ Sayrung กลับมาวันที่ยี่สิบจะค่อยมาทำความสะอาด แล้วก็มาดูว่าเขายังอยู่ยังอยู่พอให้เราได้รดน้ำต่อได้หรือไม่จากวันนี้วันศุกร์ที่สิบแปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เดี๋ยวเรากลับมาลุ้นกันวันที่ยี่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ว่าจากทั้งหมดยี่สิบหกต้นที่เหลืออยู่ณวันเนี้ย นะคะวันที่ยี่สิบมิถุนายนจะเหลือกี่ต้นให้เราได้รดน้ำโอเคนะคะสวัสดีค่ะ